สวัสดีครับ ขอต้อนรับช่อง PERT's Lab Channel และอยู่กันในPoker Club นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ balatro นะฮะ เกมที่เรียกว่ามาแรงมาก เป็นเกมโป๊กเกอร์ที่แบบอย่าเรียกว่าโป๊กเกอร์ ในนิยามของผมมันคือเกม roguelite ที่ใช้ธีมโป๊กเกอร์ คือให้คิดสภาพว่าแบบ เกมบนโลกเนี่ย มันมี เกมของมันอะคือเกมอะไร เกมประเภทอะไร อย่างเช่นว่า เกม MMO RPG เกมแนวแบบ .A แล้วใส่ธีมอะไรลงไป อันเนี้ยมันคือเกม roguelite มันคือเกม roguelite เลย คือตั้งแต่ผมลองสัมผัสแล้วเล่นมันดูเนี่ย ไป main menu ก่อนคือผมลองเล่นมันดูแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าผ่านมาผมเล่นเกมนี้แค่2วัน แต่ผมซัดไปเกือบ20ชั่วโมง <laughs> กูได้นอนไหมเนี่ย ถามก่อน คือติดมาก แล้วผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ซื้อแค่ใน Steam นะ ผมซื้อทั้ง Steam ซื้อทั้งมือถือเลย คือ แม่ง สำหรับผมที่แบบชอบเล่นเกม roguelite อ่ะ ผมเล่นเกม roguelite หลายเกมมากนะ นี่คือเกมที่ โคตรโคตรโคตรดี ดีแบบถ้าใครเป็นคนที่เล่น roguelite คุณไม่ควรที่จะพลาดเกมนี้เลย นะฮะ คือมันดีมาก แล้วมันก็คือเกม roguelite ที่อยู่ในธีมของ เกมการ์ด จะบอกว่าโป๊กเกอร์ผมยังแบบมันก็ไม่ได้เป็นจะโป๊กเกอร์ขนาดนั้นน่ะนะ แต่มันคือเกมการ์ดดีกว่า ทีนี้ ยังไง ที่บอกว่ามันเป็น roguelite เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนคุณเลือกตัวละครตอนเริ่ม deck เนี่ยเหมือนตัวละครตอนเริ่มเลย ซึ่งมันจะบอกว่าเนี่ย discard ก็คือการ ทิ้งไพ่ ทิ้งไพ่แล้วเพื่อทิ้งไพ่เพื่อจั่วใบใหม่ขึ้นมา เหมือนกับว่าอันเนี้ยมันจะเหมือน mechanic แนวว่า reroll มันคือการ reroll ประมาณว่า reroll ถ้าคนเล่น roguelite มาจะรู้เลยว่า reroll มันคืออะไรมันสำคัญขนาดไหน เพราะว่าเรื่องดวงคือเรื่องสำคัญใน roguelite นะฮะ ซึ่งในแต่ละ run เนี่ยถ้าดวงดีๆเนี่ย มันจะต้องมีการ reroll กันบ้างแหละ มันก็คือ discard กว่าผมจะเข้าใจว่า discard คือ reroll นี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ คือด้วยธีมมันเปลี่ยนไปเยอะนะ หรือว่า hand บวก1อันเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับ เรียกว่าเป็น mechanic ของเกมนี้ละกัน ไม่ใช่เป็น mechanic ของ roguelite hand คือจำนวน turn คือการที่เราจะชนะเกมนี้ได้เขาจะบอกว่าต้องทำได้กี่คะแนน ทำได้กี่คะแนนก่อน แล้วทำได้ในกี่ turn ถ้าใครเล่นเกมแนวหมุนเพชรในมือถืออะหมุนเพชรเกม Candy Crush อะไรอย่างนั้นน่ะ ผมไม่มั่นใจนะว่า Candy Crush เนี่ยมันเป็นระบบนี้หรือเปล่า แต่เกมหมุนเพชรที่ผมเล่นเคยเล่นมา มันจะมีแบบ ต้องจบให้ได้ภายใน10 turn จบให้ได้ภายใน5 turn อะไรเงี้ย ซึ่ง hand อ่ะคือจำนวน turn ที่เราต้องทำคะแนนให้ถึงเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ นะครับ หรือเริ่มด้วย deck สีเหลือง Yellow Deck ก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นมา 10 ซึ่งเงินตัวเนี้ยมันคือการเอาไปซื้อของใน shop เออ คือมันก็จะมีหลายแบบมาก แล้วก็เล่นไปเพื่อปลด ตัวละครใหม่ๆ หรือ deck ใหม่ เรียกว่าตัวละครก็ได้นะฮะ มันคือตัวละครเลยจริงๆ เนี่ยมันเหลือเยอะมากที่ผมไม่ปลดแล้วแบบบอกเลยว่า ผมเล่นมาขนาดเนี้ยมันเหลือขนาดนี้ยังไม่ปลดคือแบบไม่ได้ง่ายเลยนะ นี่อยู่ใน base difficult ด้วยนะ ผมยังไม่ได้ลองเล่นแบบที่มันยากขึ้นอ่ะ มันมีแบบให้เลือกยากขึ้นด้วย ซึ่งยังไม่ได้ลอง เราไม่รู้ว่ามียากกว่านี้ไหม เออ ต้องบอกว่านี่แค่จุดเริ่มต้น ซึ่งซัดผมไปแบบ เฮ้ยมากกว่า10ชั่วโมงแน่นอนแบบ10กว่า15 16 17ชั่วโมงอะไรอย่างนี้แล้วอะ อ่ะทีนี้ไปดูในเกมกัน อ่ะเริ่มเกมมานะฮะ อันนี้ก็เรียกว่าด่านนะฮะ ด่าน1ด่าน2ด่าน3เวลาเล่น roguelike ก็จะเป็นห้องใช่ไหมผ่านห้อง1ไปห้อง2ไปห้อง3เราก็จะบอกมันก็จะบอกว่าเนี่ยคะแนนที่ต้องการนะครับ ขั้นต่ำ เรียกว่าอย่าเรียกว่าขั้นต่ำเลยคะแนนที่ต้องการคือ300คะแนน รางวัลที่ได้คือเงินนะฮะ แต่ว่าก็จะมีลูกเล่นว่าถ้าเราไม่เล่นห้องเนี่ยเรากด skip ได้นะ ซึ่ง skip เนี่ยมันจะบอกว่าจะไป reroll orb ของบอส ซึ่งมีบอสด้วยห้องที่3เนี่ยจะเป็นบอส พอจบ3อันเนี้ย จะเรียกว่า1 ant อะไรตัวเนี้ย ante ผมก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่ายังไง ante เหรอ ant ตัวนี้นะ ant ก็คือจบ3อันได้1ตรงนี้ จะจบเกมนี้คือต้องผ่าน8เรียกว่า8ห้องใหญ่แล้วกัน อันนี้คือ3ห้องเล็กใช่ไหมจบ3ห้องเล็กได้1ห้องใหญ่ จบทั้งหมด8ครั้ง ก็จะจบเกม เราก็จะเข้า endless mode นะครับ ทีนี้ buff ของบอสอย่างอันเนี้ยมันเขียนว่า card play previously this and are debuff debuff หมายถึงว่าใช้ไม่ได้ เรียกว่าใช้ได้แต่ไม่นับคะแนนแล้วกัน เออจำว่ามันคือใช้ได้แต่ไม่นับคะแนนแล้วกัน คือมันก็จะมีลูกเล่นของมันซึ่งบอสแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย มีแบบ buff เยอะมากคือมันก็มีเป็น pattern ของมันแหละ แบบ ห้ามใช้การ์ดแจ็คแหม่มคิงห้ามใช้ การ์ดโพแดง คือ debuff โพแดงหมายถึงว่าใช้ได้แต่ว่าไม่นับคะแนนอะนะ ซึ่งมันก็ไม่นับคะแนนก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่อะนะ เออ ทีนี้ มันมี run info ให้ครับ อันเนี้ย เป็นอะไรที่เข้าใกล้คำว่าโป๊กเกอร์ที่สุด แต่ผมไม่ใช้ว่าโป๊กเกอร์เพราะอะไร เพราะว่าเอาจริงๆเกมการ์ดสมัยเนี้ยหลายๆเกมที่ผมเคยเล่นมา ใช้วิธีการนับแต้มตามนี้เลยก็คือ rank ของการ์ดเนาะก็จะเป็น high card หรือว่าแต้มสูงสุดใน 5 ใบ หยิบมา 5 ใบปุ๊บแล้วแต้มสูงสุดได้ใบไหน pair คือคู่ 1 คู่นะฮะ แล้วก็เป็น 2 คู่นะฮะ แล้วก็เป็น การ์ดตองครับ Three of King คือตอง แล้วก็ straight ก็คือเรียงเรียง7 8 9 10 แจ็ค9 10แจ็คแหม่ม king 10แจ็คแหม่ม king eight ประมาณนี้ ซึ่งมันจะเรียงได้แค่ eight ต้องเริ่มที่ eight นะ ถ้าแบบบอกว่าเริ่มที่10แจ็คแหม่ม king eight มันได้ งั้นไปแจ็คแหม่ม king eight 2อย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าจะเริ่มนับจาก eight เนี่ยก็ต้อง eight เลย จะเป็น king eight 2 3 4ไม่ได้ ต้องเป็น eight 2 3 4 5เท่านั้นนะครับ เออเรียกว่า eight อ่ะคือใบสุดท้าย แล้วก็สามารถเป็นใบเป็นเลขหนึ่งได้ละกัน จะได้เข้าใจก็คือใบสุดท้ายคือ eight และใบเริ่มต้นคือหนึ่งซึ่ง eight ใบเดียวกันเนี่ยมันเป็นได้ทั้ง eight เป็นได้ทั้งหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ flush ก็คือดอกเดียวกันหมด โพแดงเหมือนกันหมด โพดำเหมือนกันหมดนะครับ full house ก็คือตองกับหนึ่งคู่ four of king ก็คือเหมือนกันสี่ใบ แบบ8 4ใบ9 4ใบแจ็ค4ใบ king 4ใบนะฮะ straight flush ก็คือเรียงแล้วดอกตรงกัน เรียงด้วยดอกเดียวกันด้วยนะฮะ straight flush ก็จะมีคะแนนให้ ซึ่งหน้าเนี่ยสำหรับเกมนี้นะฮะ มันคือ skill หลังจากที่คุณเลือกตัวละครมาแล้วนะฮะ นี่คือ skill ที่คุณจะอัพระหว่างเล่นครับ อ้าวงงเลยทีนี้ skill จะเห็นว่ามีเลเวล1อยู่ข้างหน้าเห็นไหม เราสามารถอัพได้ระหว่างเล่นครับ พออัพเราก็จะเป็นแต้มคูณข้างหลังครับ มันจะมีสีฟ้ากับสีแดง เอามาคูณกันเป็นค่าพลังเป็นแต้มที่เราได้ พออัพปุ๊บอย่าง two pair ก็จะเป็น 30 กับ 3 30คูณ3แทนมั้ง เออพอคุณเล่นๆไปแล้วอะมันจะแบบ100คูณ9สมมุติผมสมมติตัวเลขเอานะ100คูณ9ซึ่งมันจะเยอะกว่า straight flush ด้วยซ้ำไอ้ two pair เนี่ยเออมันอยู่ที่ skill ที่คุณเลือกเล่นไง เพราะว่า straight flush มันได้ยากอะเราเล่น two pair เราอัพเน้น two pair เลยก็ได้ง่ายดีอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นวิธีที่แบบแปลกดี จะบอกว่าถ้าเป็นโป๊กเกอร์มันไม่มีทางเลยนะที่ straight flush มันจะได้คะแนนน้อยกว่า two pair แต่เกมเนี้ยมันทำได้ไง เพราะเราอย่ามองว่ามันคือ two pair มันมองว่ามันคือ skill ผมถึงบอกว่าเกมเนี้ยมันคือ roguelite มันคือเกม roguelite ที่อยู่ในธีมของโป๊กเกอร์ จะบอกว่าโป๊กเกอร์ roguelite ผมยังรู้สึกแบบมันไม่ใช่โป๊กเกอร์ roguelite อ่ะ มันคือเกม roguelite ที่อยู่ในธีมโป๊กเกอร์ แล้วมันเพลินมาก มันเพลินแบบขั้นสุดอ่ะ เออ คือที่ผมยอมซื้อทั้งในคอมและซื้อในมือถือต่อเลยเนี่ย ในวันเดียวเลยนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันคือเกมที่เหมือน solitaire คือเล่นแล้วมี feeling ว่าเล่นว่างก็อยากเล่น จะเลิกก็เลิกได้ แล้วเกมมันก็ pause อยู่จุดนั้นนะเราเข้ามามันก็เล่นต่อได้ เฮ้ยมันคือ solitaire ยุคใหม่มาก คือต้องบอกว่าไม่แปลกเลยนะ ที่เกมนี้จะเข้าชิงรางวัล Game of the Year 1ใน6เกมที่ไปสู้กับวูคอง คือจะบอกว่าเกมนี้มันอลังการเท่าวูคองไหมเป็นไปไม่ได้เลยนะ แต่เกมนี้มันจะสนุกกว่าวูคองไหมเนี่ยผมไม่มั่นใจเลย ผมไม่มั่นใจเลยจริงๆ อ่ะ มาละการ์ดมาเนี่ย88877คือการ์ดมันจะมาทั้งหมด 8 ใบเริ่มต้นนะฮะ แล้วก็ deck ที่เราเลือกมาคือ deck บวก1 discard ก็คือเราสามารถทิ้งไพ่เพิ่มได้1 turn ถ้าเราไม่ได้เลือก deck นี้มาก็จะทิ้งได้3ใบ ไม่ใช่3ใบ3ครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งไพ่ให้ดูแล้วกันผมทิ้ง4 5 king อันเนี้ยถ้าเลือก3ใบแล้วกดทิ้งเลยก็ได้ หรือว่าสูงสุดที่5ใบเนี่ยผมกดทิ้งไม่ได้ละ มันได้สูงสุด5ใบต่อครั้ง นับเป็นครั้งนะครับ สูงสุดครั้งละไม่เกิน5ใบนะฮะ ก็กดทิ้งไปปั๊บมันก็จั่วใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็เลือกเล่น5ใบ เราจะออก skill ได้สูงสุดเราเรียกว่าผสมแล้วกัน อันเนี้ยเหมือนกับแร่ที่เรามีพลังอะไรบางอย่างที่เรามีเนี่ยแหละ แล้วเราเอามาผสมกันเพื่อออกท่าโจมตี เห็นไหมคือแบบพอเทียบเป็น roguelite เราจะฟังง่ายขึ้นไหมผมไม่มั่นใจแต่ผมรู้สึกว่ามันคือแบบนั้นอะคือเรามีโอเคเรามี8 3ใบผสมกับ7 2ใบนะฮะ เราจะได้เป็นอะไร full house full house ได้40คูณ4ก็จะโชว์แต้มตรงนี้ฮะ full house 40คูณ4ถ้าเอาออกเป็น two pair เอา8ออกใบหนึ่งเงี้ยเป็น two pair ก็20คูณ2ก็ลง4ใบก็ลงได้นะฮะ5ใบก็ลงได้นะครับ แบบนี้ ฟังอาจจะงง แต่ฟังผ่านๆแล้วไปเล่นเองอ่ะอินเลย มันมาก พอจบ1 turn ปุ๊บ หรือจบ1ห้อง มันจะมาที่หน้า shop ทีนี้จะมีการ์ดที่เพิ่มขึ้นมาคือการ์ดโจ๊กเกอร์ การ์ดโจ๊กเกอร์เนี่ยคือ buff พลังของเรา เราต้องมาเลือก buff ว่าเราต้องการ buff อะไรอย่างนี้มันบอกว่าจะบวกสีฟ้า50ก็คือช่องสีฟ้าจะบวก50ต่อเมื่อที่เราได้การ์ด pair pair คืออะไรมาดูหน้านี้ pair คือคู่เล่นไปสักพักหนึ่งคุณจำได้แน่นอน เพราะว่าเขาไฮไลท์ตัวสีไว้เนี่ย50กับ pair คุณรู้แล้วอ้าว50สีฟ้า pair คู่2ดอลลาร์ discard ก็คือยังไง ถ้า discard เราได้2ดอลเหรอ หรือว่าไม่ discard ได้2ดอลมันอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน earn $2 per discard if no discard are used in of round ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้ discard เราก็จะได้2ดอลลาร์ต่อ discard ที่เหลือ ก็คืออย่างเนี้ย4ถ้าเราไม่ได้ใช้เลยก็เป็น8นะ ทีนี้การ์ดมีขาย2ใบ ตามด้วยซองกาชา2ซองซองเนี่ยคือซอง joker card ก็คือซองประเภทนี้นะ เราก็จะ random ออกมา2ใบให้เราเลือก1ใบ หรือ Celestial Pack ไอตัวเนี้ย ตอนแรกผมงงคืออะไร แต่พอกดไปผมจำได้ละ Planet คำว่า Planet เนี่ยมันคือหน้านี้ มันคือการ up level ยังไงดี ผม up level โชว์หรือยังไงดี ผมกลัวจะไม่รอด turn ต่อไปอะเนี่ยมีตังอยู่10ใช่ไหมงั้นผมซื้ออันนี้ใบหนึ่งแล้วผมก็มา up level แล้วกันอ่ะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง ก็จะมีอันนี้ up straight อันนี้ up flush up flush แล้วกัน ผมว่า flush เล่นง่ายกว่า straight อ่ะเงินหมดละ ก็ไปต่อทีนี้เหลือการ์ดใบนึงที่ผมยังไม่พูดคือ voucher voucher คือ buff ของ ID เรียกว่า buff ใหญ่แล้วกัน อันนี้มันบอกว่าเราจะได้สิทธิ์ในการ reroll buff ของบอสนะครับ reroll boss blind one time per ant เออ ก็เป็น buff แล้วกัน มันก็จะมีแบบลดราคาใน shop มีอะไรอีกวะ มีดอกเบี้ยอีก คือทุกๆ5ดอลลาร์ที่คุณจบรอบจะได้ดอกเบี้ย ซึ่งเป็นเรื่องจุกจิก มันไม่ได้แบบ เป็นเรื่องจุกจิกที่คุณมาเจอในเกมแล้วคุณจะอ๋อเองอ่ะ เออ นะ อ่ะ ไป ด่าน2นะฮะ ผมเอาอะไรมานะ pair แล้วผมก็มี1 2 3 4ใช่ไหม ถ้าเกิดผมไม่เล่น pair เพราะว่าเมื่อกี้ผมซื้ออะไรมานะ ผมอัปเกรด rank ของ flush มาใช่ไหม จริงๆมันควรเล่นไปทางเดียวกันนะ อันนี้ผมทำให้ดู กดหลายๆอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน อ่ะ ได้ flush แล้ว ก็คือดอกเดียวกัน คุณสามารถกดเลือกเรียงเลขกับเรียงดอกได้นะครับ มีเรียงเลขกับเรียงดอกนะ ปั๊บ ได้ flush แล้ว ก็บวกคะแนนไปแล้วก็คูณปั๊บจบ เราก็จะได้ตังค์มาเนี่ย จบด่านได้4เหรียญนะครับ ได้จากเหลือ hand เหลือ 3 turn นะ ก็ได้อีก3เหรียญเป็น7เหรียญก็กดรับเงินมา เป็น10เหรียญ Random ไปเลยปะป้าบ ได้อะไรมาเนี่ยนะ every six hand play เอ๊ะไปเลยก็ได้ อันนี้ห้องบอลละ ไม่สามารถใช้การ์ดที่ใช้ไปก่อนหน้าได้ <laughs> ชิบหายละ เหลืออะไรให้เล่นละเนี่ย จำไม่ได้ด้วย ใช้ได้เหรอ Card play previous อ๋อ ก็คือการ์ดที่ใช้ไปก่อนหน้าใช้ไม่ได้ ถ้าจั่วขึ้นมาเจอก็จะใช้ไม่ได้ อันนี้มันไม่เจอไง อ่ะ เล่น flush ปั๊บ ทำไมมันไม่เจอการ์ดที่ใช้ไปแล้ววะ นี่ไง มันจะขึ้นกากบาทแบบนี้ เนี่ย queen กับ king โพดำผมใช้ไปแล้ว ใน2ห้องที่ผ่านมาก็ใช้ในห้องนี้ไม่ได้ ก็จะขึ้นเป็นตัวกากบาทแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมใช้เป็น pair เนาะ ก็จะเห็นเอฟเฟกต์บวก50ของใบนี้เด้ง เพราะว่าใช้เป็น pair จะ pair เดียว pair คู่น่าจะได้เหมือนกันนะ ถ้าจะไม่ผิด อ่ะ เห็นปะบวก50อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็จะจบ อันนี้คือจบบอลแรก แล้วก็จะไปเป็นห้อง2เนาะก็จะมีของให้ซื้ออะไรก็ว่าไป ก็จะเป็นเนี่ยห้อง2ก็เป็น2/8จนถึงห้องสุดท้าย8/8ซึ่งผมบอกเลยว่า ยากโคตรๆก็เป็นวิธีการเล่นเกมนี้คร่าวๆน่าจะทั้งหมดแล้วแหละพอคุณจบ run ปุ๊บ ผมกลับไป main menu แล้วกัน มันก็จะมา unlock ต่างๆ มีคอลเลกชันให้ unlock เยอะมากนะฮะ แบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดผมก็ยังงงๆ คือเนี่ยมันอะไรเนี่ยมันอะไรอันนี้คืออะไรผมยังไม่เคยเปิดใบนี้เลย คืออะไร นะฮะ คือมีหลายอย่างในเกมมากๆเลยที่ผมยังไม่รู้นะโจ๊กเกอร์เนี่ยมีทั้งหมด 150 ใบอ่ะ ผมปลดมา 56 ใบ purchase ก็คือซื้อในเกมก็จะโผล่ขึ้นมา ซึ่งผมยังไม่เจอ ขนาดเล่นมาขนาดนี้ผมยังไม่เจอเลยนะ เฮ้ยแต่ตัว tarot card หรือการ์ดเวทมนต์เดี๋ยวมาเจอในเกมคุณก็จะเข้าใจแหละวันนี้คือการ์ดที่ไว้ช่วยในการเล่น สำคัญใน late game อะนะ มาก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยคุณสามารถมา continue ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะหรือว่าเล่นใหม่เลยก็ได้ ซึ่งพอจบแล้วก็จะมีชิปวางอยู่บนไพ่เนี่ยว่าคุณจบแบบ ง่ายสุดไปแล้ว ต่อไปก็เป็นชิปยากยากขึ้นเล่นก็จะมีชิปแปะก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ โอเค คือเกมเนี้ยต้องบอกว่าถ้ารีวิวจากผมเลยนะ ผมบอกเลยว่า เอาไปเลย10เต็ม10มัน10เต็ม10จริง ๆ ไม่เคยติด roguelite อะไรขนาดนี้ <laughs> คือผมเล่น roguelite มาเยอะมากนะ Hades ผมก็เล่นนะ Hades ที่ได้รางวัล Game of the Year ผมก็เล่นนะ แต่ผมรู้สึกว่า Hades ไม่มันเท่าเกมเนี้ย คือ Hades สนุกมากนะ สนุกมากในวันนั้นที่เล่นเรารู้สึกว่าแบบมันอิ่มมาก มันฟินมาก แต่พอมาเจอเกมเนี้ย ผมรู้สึกเกมเนี้ยมันผมชอบเกมนี้มากกว่า Hades แต่ว่า ถ้าไม่เอาส่วนตัวผมนะ เอาแบบ ถ้าผมมองจากบุคคลทั่ว ๆ ไปอ่ะผมคิดว่าแล้วกัน ผมคิดว่า late game สองเกมเนี้ยสูสีกันมาก Hades ก็มัน Hades หรือ Hades วะ Hades ปะ เออ นั่นแหละ ก็สนุกมาก เกม Balatro ตัวเนี้ยก็สนุกมาก ไม่มีอะไรแบบ ตัดสินได้แบบมันสูสีกันมากจริงๆสองเกมนี้ เรียกว่า10เต็ม10ไปทั้งสองเกมเลยแล้วกันคิดไม่ออกแล้วถ้าเกิดเกมนี้มันบังเอิญได้ Game of the Year ซึ่งผมคิดว่า ไม่น่าเป็นไปได้ <laughs> เพราะว่ามันมีวูคองค้ำอยู่ ซึ่งถ้าไม่มีวูคองผมมองว่าเกมนี้มาแบบให้งงเลยอะ เออ เพราะ ผมคิดว่าเกมอื่นยังไม่เข้าตาเท่าไหร่ จะมีเกมเนี้ยกับเกมวูคองที่แบบ โห มันโหมากเลยอะ มันแบบ ไม่รู้จะบอกไงละ แล้วก็ล่าสุดที่ผมได้ข่าวมาคือเกมนี้ขึ้น เกมที่ขายดีที่สุดในมือถือแล้วนะครับ แซง Minecraft ไปแล้วนะครับ ไม่รวมเติมในเกมเนาะ เพราะเกมนี้ไม่มีเติมในเกมนับแค่ยอดดาวน์โหลดเกมหรือซื้อเกมนะครับ ก็ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมีคำถามอะไรเข้ามาคุยใน Discord ผมได้นะ อยู่ใต้ลิงก์ description เอ้ยอยู่ใต้ description นะครับลิงก์ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ